ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลโป่ง นายวุฒิศักดิ์ สิงหเดโช นายอำเภอบางละมุงปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ประธานเปิดการประชุมสภาเทศบาลตำบลโป่งครั้งแรก หลังจากเลือกตั้งเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมา ในพิธีได้มีการประดับอินทรนูให้กับนายกและสมาชิกสภา พร้อมเกียรติบัตรรับรองจากกระทรวงมหาดไทย ก่อนจะมีการแต่งตั้งและคัดเลือกประธานสภา รองประธานสภาและเลขานุการสภา โดยมีนายกิติศักดิ์ มนแก้ว ปลัดเทศบาล เป็นผู้ทำหน้าที่ดำเนินการในขั้นตอนการแต่งตั้ง มติในที่ประชุมได้เสนอนายสมชาย เอี่ยมเรือง เป็นประธานสภา นางพัชรา นาคนวล เป็นรองประธานสภา และนายวิชัย เกตุทองทำหน้าที่เลขานุการ หลังมีการแต่งตั้งประธานสภาเรียบร้อยแล้ว ทางด้านในที่ประชุมก็ได้มีการเสนอวันประชุมสภาสมัยสามัญครั้งที่ 2 ต่อไป เพื่อขับเคลื่อนสภาให้เดินหน้า สานต่อกิจกรรมและโครงการต่างๆ ก่อนที่จะสิ้นสุดปีงบประมาณ 2564 ในวันที่ 30 กันยายนนี้
สุขของประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ในการเลือกตั้งทุกครั้งนะครับ ก็ต้องมีการแข่งขันกันเข้ามาเพื่อที่จะเป็นตัวที่ ประชาชนมองเห็นว่าเราจะมีส่วนในการพัฒนาครับ เป็นสิ่งซึ่งประชาชนฝากความหวังกับพวกเราไว้ ขอครับได้ช่วยกันนะครับ ที่จะดูแลชาวบ้านให้มีความสุขนะครับก็ขอพร้อมเป็นผู้ประสานงานนะครับ ที่จะทำให้ภารกิจของเทศบาลตำบลโป่งทุกท่านเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนด้วยกันตลอดไปนะครับ บัดนี้ได้เวลา
จะรักษาไว้ และปฏิบัติตาม ซึ่งรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย ทั้ง
และสมาชิก สภาเทศบาลผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กับผมนายจงรัก ตันเม้ง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลโป่ง เขต 2 ขอเสนอชื่อนายสมชายเอี่ยมเรือง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลโป่ง เป็นประธานสภาเทศบาลตำบลโป่งครับ
ครับ ขอเชิญนายประธานสภาเทศบาลตำบลโป่งซึ่งจะได้นำเสนอต่อท่านนายอำเภอบางละมุงในฐานะปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ซึ่งวันนี้